ค่ะ ก็มีน้องๆหลายคนนะคะ ถามคุณครูนัทว่า แล้วเราจะเปลี่ยนทัศนคติยังไงให้ชอบภาษาอังกฤษ น้องๆคะ ถ้าคุณครูลองให้น้องๆนึกถึงภาพตอนที่น้องๆเกิดมาเป็นเด็กตัวเล็กๆนะคะ น้องๆลองนึกถึงภาพของเด็กคนหนึ่งนะ มีคุณพ่อที่เป็นฝรั่งพูดอยู่ตรงนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พูดกับเราอยู่นี้ Hello good morning boys นี่ something like this นะคะ แบบนี้ กับมีคุณแม่ที่เป็นคนไทยพูดอยู่ตรงนี้ แจ๊กแจ๊กแจ๊กสวัสดีจ้ะลูก ชื่ออะไรคะ หนูคิดว่าเราในฐานะที่เป็นเด็กกำลังมองคุณพ่อกับมองคุณแม่ กำลังมาพูดใส่หน้าเราแบบนี้ หนูจะกลัวทั้งคุณพ่อและคุณแม่หนูหรือเปล่า ไม่ว่าคุณแม่หนูจะเป็นคนไทยหรือคุณพ่อหนูจะเป็นฝรั่ง หนูจะไม่เกิดความกลัวภาษาอังกฤษทั้งสิ้นถูกไหมคะ เพราะมันไม่มีใครมาสอนให้หนูกลัว วัยเด็กเป็นวัยที่เราต้องการการเรียนรู้ เราต้องการที่จะเรียนรู้ว่า เอ๊ะ เขาพูดอะไร คนนี้พูดอย่างนี้นะ คนนี้พูดอย่างนี้นะ เราสังเกตจากการขยับปากและเราพูดตามปากที่มันขยับขยับใช่หรือไม่ ถูกต้องนะคะ เราสังเกตจากปากที่เขาขยับแล้วเราก็พูดตามปากที่เขาขยับนั้น โดยที่เด็กอะค่ะ เด็กคนนึงจะไม่คิดเลยว่าอันเนี้ยคือภาษาไทย และอันเนี้ยที่ได้ยินเมื่อกี้คือภาษาอังกฤษ คนเนี้ยคือคนไทย คนเนี้ยคือฝรั่ง เพราะเด็กไม่รู้ว่าฝรั่งคืออะไร คนไทยคืออะไร ฝรั่งคืออะไร เด็กรู้แต่ว่าคนเนี้ยคือ dad คนเนี้ยคือแม่ อ่า หรือคนนี้คือมัมนะคะ คนนี้คือพ่อ อะไรอย่างเงี้ย เด็กจะรู้แค่นั้นเองนะคะ ทัศนคติตัวนี้แหละเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมา สร้างยังไง สร้างให้เหมือนเด็กคนนี้ค่ะ หนูลองคิดว่าภาษาอังกฤษ อ่า เป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัว คนไทยทำไมถึงกลัวภาษาอังกฤษ นั่นแหละเรื่องใหญ่ สิ่งที่ทำให้คนไทยกลัวภาษาอังกฤษ เพราะการปลูกฝังของคนไทยสอนว่าภาษาอังกฤษน่ะยาก และคำคำนี้แหละ คำว่ายากเนี่ยมันฝังอยู่ในหัวหนูอยู่ตลอดเวลา พี่นัทยกตัวอย่างนะคะ เช่น เวลาที่เราเป็นนักเรียนใช่ไหมคะ เราเริ่มไปโรงเรียนวันแรก คุณพ่อคุณแม่จะไม่มีการสอน ไม่มีใครสอนหนูว่าภาษาไทยยากนะ แล้วเราก็จะกลัวภาษาไทย จะไม่มีใครพูดอย่างนั้นกับเราใช่ไหมคะ แต่คุณพ่อคุณแม่จะบอกเราว่าวันหนึ่งที่เราโตขึ้นละ เราจะต้องไปเรียนคลาสภาษาอังกฤษวันแรก คุณพ่อคุณแม่จะบอกว่าตั้งใจเรียนนะลูก ภาษาอังกฤษอะมันยาก นั่นแหละค่ะ คำคำนั้นแหละค่ะ ที่มันจะโปรแกรมแล้วก็ฝังหัวหนูไปตลอดชีวิตว่าภาษาอังกฤษมันยาก ทั้งๆที่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษก็เหมือนกับภาษาทั่วๆไปที่เราเคยเรียนมา เหมือนกับภาษาไทย เหมือนกับ อ่า ตอนนี้นะคะ ก็หลายๆคนพ่อแม่นะคะ ส่งลูกไปเรียนภาษาจีน ไม่มีใครบอกว่าภาษาจีนยาก มีแต่อยากไปเรียนภาษาจีนไหมลูก เออ เดี๋ยวพ่อจะให้ไปเรียนภาษาจีนนะ เดี๋ยวแม่จะส่งไปเรียนภาษาจีนนะ เออ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าภาษาจีนเป็นยังไงกัน ไม่มีใครโปรแกรมลูกว่าภาษาจีนยาก เช่นเดียวกันค่ะ ทำไมคนไทยถึงกลัวฝรั่ง นัทเคยเจอ อันนี้เป็นประสบการณ์ของตัวเองนะคะ อ่า คุณครูนัทเคยเจอกรณีที่ตอนนั้นคุณครูนัทไปฟิตเนสเนาะ แล้วสิ่งที่คุณครูนัทเจอก็คือ อ่า มีคนหนึ่งนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งมาเล่นฟิตเนสอยู่ตรงนี้นะ กับผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เล่นฟิตเนสอยู่ตรงนี้ ผู้ชายคนนี้ค่ะที่เล่นฟิตเนส คนนี้คือฝรั่ง กับคนนี้ที่หน้าตาเหมือนคนไทยนะ หน้าตาเหมือนคนไทยเลย แต่พระเจ้าเพิ่งรู้ว่าคนนี้คือคนฟิลิปปินส์ เขาคือคนฟิลิปปินส์ คนนี้คือฝรั่งมาจากประเทศ อ่า อเมริกา คนนี้คือฟิลิปปินส์ และพี่นัทถามว่าเวลาที่หนูไปที่ฟิตเนสแห่งนั้น ถ้าหนูจะต้องเลือกคุยกับคนนี้ ซึ่งคุยภาษาอังกฤษนะ เพราะฟิลิปปินส์ใช้ภาษาอังกฤษ กับหนูต้องคุยกับคนนี้ ซึ่งเป็นฝรั่งแน่นอนเขาต้องคุยภาษาอังกฤษ หนูรู้ว่าคนทั้งคู่คุยภาษาอังกฤษทั้งคู่ ถามว่าหนูจะเลือกหาคนไหนระหว่างคนนี้กับคนนี้ แน่นอนค่ะ เด็กทุกคนตอบพร้อมกันว่าหนูจะเลือกเดินไปหาคนนี้ ทีนี้คุณครูนัทก็เลยถามกลับว่า อ้าว แล้วทำไมหนูเลือกคุยกับคนนี้ล่ะลูก ทำไมหนูไม่คุยกับคนนี้ ทั้งๆที่คนสองคนพูดภาษาอังกฤษทั้งคู่ เด็กตอบไม่ได้ค่ะว่าทำไมถึงต้องเลือกคุยกับคนนี้ ทำไมถึงไม่เลือกคุยกับคนนี้ เอ๊ะ หรือมันหน้าตาเหมือนเรา ใช่ไหม เพราะว่าคนฟิลิปปินส์จะหน้าตาเหมือนคนไทย ถูกต้องค่ะ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมคนไทยถึงไม่ยอมไปคุยกับคนนี้นะคะ คนไทยถูกปลูกฝังมาว่าภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่น่ากลัว เป็นสิ่งที่ยาก และคนไทยก็ยังปลูกฝังอีกว่า ลูกเห็นฝรั่งไหมลูก ลูกกล้าไปคุยกับเขาไหม เออ แต่หนูต้องพูดภาษาอังกฤษนะ เพราะว่าฝรั่งเขาคุยภาษาอังกฤษกัน นั่นแหละค่ะ ทำให้คนไทยคิดว่าภาษาอังกฤษยาก เจอฝรั่งไม่กล้าพูด ปัญหามันมีแค่นี้เลย ถูกไหม จริงๆแล้วนะคะ การเปลี่ยนทัศนคติเนี่ย ให้กลับมาชอบภาษาอังกฤษ คุณลองคิดว่าภาษาเป็นแค่สื่อตัวหนึ่งในการใช้สื่อสารสำหรับคนทั่วโลก ไม่ว่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอินเดีย หรือภาษาอะไรก็แล้วแต่นะคะ บนโลกใบนี้เนี่ย ถ้าเราคิดว่ามันเหมือนกันนะคะ มันเป็นสิ่งที่กลางๆ เป็นสิ่งที่สำหรับสื่อสารเหมือนกัน เราจะไม่เกิดคำว่ายากขึ้นมาในหัว แต่สิ่งที่เราคิดว่ามันยากเพราะอะไร ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ คนไทยบ้านเราเวลาที่เรียนภาษาก็เรียนแบบกลับหัวอยู่แล้ว คำว่าเรียนกลับหัวคือยังไง คนไทยเรียนภาษาแบบไม่เป็นธรรมชาติค่ะ คำว่าภาษาเรียนแบบธรรมชาติคืออะไรนะคะ หนูลองนึกถึงตอนหนูเด็กๆที่เมื่อกี้กลับไปสู่กรณีเดิมนะ มีคุณพ่อมาพูดอย่างนี้ จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก คุณแม่พูดอย่างนี้ จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก เด็กจะเรียนรู้จากการฟังใช่หรือไม่ ถูกต้อง หลังจากนั้นเราจะอ่านรูปปากเขา หลังจากที่เราอ่านรูปปากเขาเสร็จแล้ว ยังไงต่อ เราก็ออกเสียงตามใช่ไหมคะ พอเราออกเสียงตามปุ๊บ เราฟังผ่านการฟังมาหนึ่งปี ผ่านการออกเสียงตามมาหนึ่งปี แน่นอนนั่นเราอายุหนึ่งขวบแล้ว ถูกต้องไหมนะคะ เราก็ โตไปเรื่อยๆ พัฒนาการเราโตไปเรื่อยๆ สองขวบ สามขวบ สี่ขวบ เอาเราเริ่มละ เริ่มจะอ่านกอากา ขออาขามออามา เริ่มสะกดคำใช่ไหมคะ หลังจากนั้นพอเราเริ่มอ่านนะ ก็จะมีหนังสือเล่มหนึ่งมาให้เราอ่าน อ่ะ มานีมานะชูใจไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะเริ่มสะกดคำ พอเราสะกดคำเป็นอ่านเป็น หลังจากนั้นเราจะเริ่มเรียนเรียนการเขียนใช่หรือไม่ ถ้าใช่ นั่นก็ตอบโจทย์คุณแล้วล่ะค่ะว่าทำไมคนไทยถึงใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้สักที เพราะว่าคนไทยเนี่ยเริ่มเรียนภาษาอังกฤษจาก grammar <laughs> ถูกต้อง grammar ค่ะ คนไทยเริ่มเรียนจาก grammar พอหลังจากเราเรียน grammar ปุ๊บมาถึงปุ๊บนะ เข้า เข้าเรียนชั้นแรกเลยวันแรกที่มาเรียนเลย อ้าวนักเรียน verb to be เอาแล้วไง verb to be คืออะไร verb to be คือ คืออะไรไม่รู้ is am are ใช่ไหม is am are แล้วต่อไปก็อ้าวนักเรียน verb to do ต่อไป verb to have ต่อไป verb นู่น verb นี่ tense นู่น tense นี่ สุดท้ายเด็กทุกคนจะมีคำตอบว่าเวลาที่ไปทำข้อสอบ เขาจะใช้ verb to เดาถูกต้องค่ะ <laughs> เก่งมากนะ เขาจะใช้ verb to เดา เพราะเขาไม่รู้ว่ามีกี่ verb อะไรบ้างและใช้ยังไง ถูกต้องไหมคะ จริงๆแล้วภาษาอังกฤษอยู่รอบตัวเราค่ะ ถ้าเกิดว่าเราลองสังเกต เราต้องเป็นนักสังเกตตัวน้อย สำหรับคลิปวิดีโอการเป็นนักสังเกตตัวน้อยทำยังไงนั้น เดี๋ยวคุณครูนัทจะมาแนะนำอีกทีในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมนะคะ ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษนะ Thank you for watching and hope to see you again next time. Goodbye.